พรีเมียร์ลีกได้มีการ confirm ออกมาแล้วนะคะว่าอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือทีมของหงส์แดงลิเวอร์พูลจะโดนแบนทั้งหมด 2 เกมหลังจากที่เจ้าตัวโดนใบแดงในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเสมอเอเวอร์ตัน2-2 ซึ่งในเนื้อหาแถลงการณ์ได้มีการระบุออกมานะคะว่าอาร์เนอร์ สล็อตได้มีการใช้ถ้อยคำที่หยาบคายหรือดูหมิ่นผู้ตัดสินอย่างไมเคิล โอลิเวอร์ตามข่าวรายงานก่อนหน้านะคะได้มีการบอกว่าทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยได้มีการเข้าไปพูดเกี่ยวกับการทดเวลาบาดเจ็บที่มันนานเกินจริง ทางด้านของพรีเมียร์ลีกค่ะก็ได้มีการแถลงออกมาแบบนี้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใน 2 เกมของอาร์เนอร์ สล็อตจะถูกแบนนั่นคือเกมระหว่างวูฟแฮมตันกับแอสตันวิลล่านั่นเองค่ะ แต่ฟังก่อนนะยังไม่จบนะ แต่หลังจากที่แถลงการเรื่องนี้ออกมาได้ไม่นานพรีเมียร์ลีกก็ได้มีการลบเรื่องนี้ออกจากเว็บไซต์ทางการ แล้วก็ตามรายงานของเจมส์เพียร์สซึ่งเป็นนักข่าวสายหงแดงได้มีการระบุออกมานะคะว่าการที่ทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยจะยังไม่ได้ถูกลงโทษในเกมกับวูฟแฮมตัน คือบทลงโทษจะยังไม่มีเกิดขึ้นทันที เนื่องจากว่าเหมือนพรีเมียร์ลีกได้มีการอาจจะรอการแถลงการของทางด้านของไมเคิล โอลิเวอร์ที่ได้มีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ค่อยจะมีการพิจารณาเกี่ยวกับบทลงโทษของอาร์เนอร์ สล็อตอีกครั้งหนึ่ง และก็ตามรายงานของเจมส์เพียร์สได้มีการระบุไว้นะคะว่าทางด้านของ FA จะใช้เวลาราวๆ 3 วัน คือมีเวลา 3 วันในการพิจารณาโทษของอาร์เนอร์ สล็อตว่าอาร์เนอร์ สล็อตจะโดนลงโทษทันทีเลยไหมหรืออาจจะรอไปก่อน ซึ่งถ้าหากว่าลงโทษทันทีค่ะ คือมันจะไม่เกิดขึ้นในเกมนี้นะคะ คือไม่เกิดขึ้นในเกมวันอาทิตย์นี้ เนื่องจากว่าการพิจารณามันจะใช้เวลา 3 วันด้วยกันนะคะ อาจจะไปในเกมหน้า ซึ่งอาจจะเป็นเกมกับแอสตันวิลล่าหรือเกมกับทางด้านของเรือใบแมนเชสเตอร์ซิตี้ ถ้าหากว่าโดน 2 แมตช์จริงๆนะคะ นอกจากนี้ค่ะก็ต้องมารอดูค่ะว่าไมเคิล โอลิเวอร์จะมีการรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้เพิ่มเติมเข้าไปหรือเปล่า แล้วก็พวกเขาจะใช้เรื่องของไมเคิล โอลิเวอร์ที่มีการรายงานเพิ่มเติมเนี่ยในการพิจารณาโทษของไมเคิลในโทษของอาร์เนอร์ สล็อตนะคะ ถ้าหากว่าพวกเขามองว่าโทษนี้มันร้ายแรงก็อาจจะ แบน 2 เกม 3 เกม อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะคะ แต่ครั้งหนึ่งค่ะลิเวอร์พูลเคยเจอสถานการณ์แบบนี้ตอนนั้นทางด้านของเยอร์เกน คล็อปก็โดนเหมือนกัน แต่ตอนนั้นทางด้านของพรีเมียร์ลีกก็ได้มีการ ระบุนะคะ ก็คือเป็นการปรับเงิน FA เขาก็ได้มีการปรับเงินของทางด้านของเยอร์เกน คล็อปหลังจากที่เหมือนเยอร์เกน คล็อปก็ได้แสดงพฤติกรรมที่อาจจะไม่น่ารักออกไปนะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยได้มีการขอโทษทีหลัง แต่สุดท้ายนะคะก็คือว่า ทางด้านของทางด้านของ FA นะคะก็ได้มีการปรับเงินเท่านั้นตอนนั้นนะที่จำไม่ผิดน่าจะประมาณสักราวๆ 8,000 หรือ 80,000 ปอนด์นะประมาณนี้นะคะซึ่งตอนนั้นเยอร์เกน คล็อปก็โดนปรับเงินไปนะคะแต่ไม่ได้โดนแบนอะไรนะเพียงแค่โดนปรับเงินเฉยๆนะคะส่วนสถานการณ์ของอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยคือเราไม่รู้แหละว่ามันร้ายแรงแค่ไหนมันเป็นเหมือนแค่ถ้อยคำแถลงของพรีเมียร์ลีกที่ได้มีการแถลงออกมาแล้วสุดท้ายก็คือลบไปนะคะแต่ท้ายที่สุดเนี่ยคือในการพูดคุยกันในระหว่างเกมทุกสิ่งอย่างคือมันถูกระบุไว้มันถูกบันทึกไว้อยู่แล้วนะคะว่าอาร์เนอร์ สล็อตเนี่ยใช้ถ้อยคำที่ดูหมิ่นจริงหรือเปล่าหรือใช้ถ้อยคำที่หยาบคายจริงหรือเปล่านะคะแต่ก็ต้องรอดูค่ะว่าถ้าว่าในเกมวันอาทิตย์นี้ทางด้านของอาร์เนอร์ สล็อตได้ลงทำหน้าที่คุมเกมข้างสนามเหมือนเคยนะคะมันก็อาจจะได้รอดูว่าอาร์เนอร์ สล็อตเขาจะออกมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไรนะคะ
บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
ทีนี้เราไปที่เรื่องของคอนเนอร์ แบสลีย์กันหน่อยนะคะซึ่งเป็นนักเตะของหงแดงลิเวอร์พูลก็ได้มีการออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการตัดสินนะคะทางด้านของคอนเนอร์ แบสลีย์ค่ะก็ได้มีการบอกนะคะว่าเจ้าตัวอาจจะไม่อยากพูดอะไรมากมายเกี่ยวกับเรื่องของกรรมการเกี่ยวกับเรื่องของไมเคิล เดเวอร์นะคะเนื่องจากว่าเจ้าตัวก็ กลัวว่าถ้าหากว่าพูดไปแล้วอาจจะโดนแบนหรืออาจจะโดนลงโทษย้อนหลังซึ่งแน่นอนค่ะว่ามันไม่เป็นผลดีกับเขาอย่างแน่นอนแต่ถ้าถามเขาในมุมเขาในเกมกับเอเวอร์ตันใบเหลืองของเขาสำหรับเขาเขามองว่ามันอาจจะไม่สมควรที่จะเป็นใบเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าให้ไปพูดถึงผู้ตัดสินอะไรที่มากกว่านั้นอาจจะพูดไม่ได้นะคะทีนี้ค่ะเราไปที่เรื่องของอาร์เซนอลกันหน่อยนะคะทางด้านของอาร์เซนอลนะคะก็ได้มีการรายงานยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าทางด้านของไคฮาแวร์ตซึ่งเป็นกองหน้าหนึ่งเดียวของทีมณเวลานี้ที่เหลืออยู่เจ้าตัวจะต้องเข้ารับการผ่าตัดแฮมสตริงนั่นเท่ากับว่าทางด้านของอาร์เซนอลจะไม่เหลือกองหน้าเลยนะคะแล้วก็ทางด้านของไคฮาแวร์ตเนี่ยก็คือจะปิดซีซั่นเลยนะคะเพราะว่าหลังจากที่เข้ารับการผ่าตัดก็จะต้องใช้เวลาในการพักฟื้นร่างกายซึ่งตลอดระยะเวลาที่เหลือจากเนี้ยมันไม่เพียงพอที่จะทำให้เขาเนี่ยค่ะสามารถกลับมาลงสนามช่วยทีมได้เจ้าตัวจะกลับมาช่วยทีมได้ก็คือเป็นซีซั่นหน้าเลยค่ะ